อันนี้มาถึงแล้วนะครับ ที่แรกถ้ำนางแอ่น เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศโดยรอบๆ ต้นไม้ยังเขียวขจีนะครับ ที่นี่อากาศเย็นๆ เย็นสบายเลยแหละ น่าจะ 20 ต้นๆ 20 นิดๆ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ อากาศเย็น ดูบรรยากาศรอบๆ กัน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่เที่ยวสถานที่แห่งแรก ถ้ำนางแอ่น ก็ว่าข้างในมันจะมีที่ล่องเรือด้วย 80 บาท ตะกี้ค่าเข้าเข้ามาก็คนไทย 120 แต่คนลาวไม่ถึงอะ ต่างชาติมันจะแพงกว่าเป็นปกติอยู่แล้วแหละ ให้ดูความยิ่งใหญ่นะครับผม ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ภายในถ้ำนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในถ้ำนะครับผม ทำเป็นบันได บันไดปูนให้เข้าไป ไหว้ท่าน จุดแรกเลยที่เจอก็คือพอเราเข้ามาก็จะเป็นทางแคบนิดนึง ต้องเดินก้มหัว อาจจะไม่ค่อยชัด เพราะทางมันมืด ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น ซ้ายมือน่าจะเป็นศิวลึงค์นะ ลักษณะคล้ายๆ เป็นหินงอกขึ้นมา เดี๋ยวพาไปชมข้างใน เนี่ยครับ ศิวลึงค์จริงด้วย เป็นศิวลึงค์ บรรยากาศภายในถ้ำ ข้างบนก็จะเป็นหินเรียบๆ ลักษณะหินมันเรียบๆ นะ มีการประดับไฟ ภายในมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆ มีหินงอกหินย้อย โอ้ ตรงนี้สวยเว้ย สวยงาม ข้างในน้ำ ได้ยินเสียงน้ำตกเปาะแปะเปาะแปะ ตอนนี้คนไม่ค่อยมีแล้ว เงียบ เหมือนอยู่คนเดียวเลย เดินดูเรื่อยๆ ครับ ขึ้นทางขึ้นที่สอง โอ้ มาถึงตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่เว้ย ข้างบนเขาติดไฟแล้วก็มีมันเหมือนระยิบระยับอะ เหมือนกับว่า ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นั่นแหละ เหมือนกับว่าแสงดาวแสงอะไรตอนกลางคืนนะ เอาแสงไฟเลเซอร์ยิงเข้าไป น่ะ สวยงามครับ มองลงไปสวย ข้างล่างมองลงไปจะมีเรือนะครับผม เรือพานักท่องเที่ยวลอด ถ้านั่งก็ประมาณ 80 บาท ตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียวมั้งเนี่ย ไม่มีใครแล้ว ไม่ได้ยินเสียงใครแล้ว น่าจะอยู่คนเดียวนะ โอ้ สวยงามจริงเลยเว้ย สุดยอด ดู หินงอกหินย้อยอย่างงามเลยอะ นี่ฤาษี รูปปั้นฤาษีนั่งสมาธิ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปอีกทางหนึ่ง ถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำใหญ่สุดละ แล้วก็จะมีถ้ำอีกหลาย ถ้ำช้าง ถ้ำสร้าง ถ้ำสร้าง แล้วก็ถ้ำพระ ตามที่เขาบอกมา เนี่ยครับ มองออกไปนู่นเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ มันมืดๆ อยู่ มันจะมีทางออกอยู่ฝั่งโน้น สวยงาม ดูข้างในลมโกกเข้ามาเย็นสบาย ไม่อับนะครับ ที่นี่ไม่อับ ลมโกกเข้ามาเย็นฉ่ำเลยแหละ สวย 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 อันนี้เป็นจุดลงเรือ ข้างในนี่เขาจะมีปูนกั้นจุดลงเรือครับ ลมนู่นน่าจะ ก็บอกว่าข้างในอ่ะ ถ้าพายเรือไปเรื่อยๆ เนี่ย จะมีถ้ำข้างในใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าเลย ผมก็ไม่เคยไปนะ แต่ดูใน YouTube มา เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดินอยู่คนเดียวเนี่ย ทางลงริมน้ำในถ้ำ โอ้ ทางลงริมน้ำ ตรงนี้ก็สิ้นสุดแค่นี้ โห แต่ขึ้นเขาข้างบน ข้างบนนู้นนะ เขาเอาไฟไปประดับโน้นไปยันโน่นนะ แต่คิดว่าคงเดินไม่ถึงอะ ไปแค่นี้แหละ แค่นี้ก็คุ้มละ 120 บาททั้งคนทั้งรถ สุดยอดเลย สวยงาม ตอนนี้ก็เดินลงละ ลมเย็นสบายดีจริงๆ เดินลงแล้ว คุ้มครับ คุ้ม คุ้ม สวยงาม มองจากฝั่งไทยที่เห็นเขาสลับซับซ้อนเยอะๆ นะ โอ้ พอมาเห็นแล้วสุดยอดเลย นะสวยงาม ลงครับ ตอนนี้ลง ได้เวลาลงแล้ว อุ้ยลมเย็นดีจริงๆเลยเว้ย ชอบใจลมโกกแล้ว ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะครับ เดินสบายผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาได้ ลมโคตรสบายเลยโอ้ สุดยอด ว้า